สิบสอง ปีที่เติบโตมาด้วยกัน เราเชื่อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ในวันที่คุณเหนื่อย ในวันที่คุณท้อ รายการอายุน้อยร้อยล้าน ยืนหยัดเคียงข้างนักธุรกิจไทย ล้านแรก และร้อยล้าน เราสัญญาจะร่วมสร้างแรงบันดาลใจในทุกจังหวัดของเมืองไทยและทุกประเทศ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีต้นทุนอย่างไร การศึกษาเป็นแบบไหน เราจะจุดไฟเติมฝันให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป ช่วงนี้อายุน้อยร้อยล้านจะไปให้ถึงร้อยล้าน ขอพาไปพบกับอีกหนึ่งธุรกิจสายอาร์ตอีกหนึ่งแขนงที่ใช้รูปภาพเป็นจุดขายของธุรกิจของชายหนุ่มที่ไม่ได้เรียนด้านศิลปะมาโดยตรง แต่มีความสนใจในงานศิลปะอย่างล้นเหลือ จากธุรกิจรับซื้อขายภาพงานศิลปะตกแต่งบ้าน สู่การถ่ายทอดเรื่องราวของอาร์ตผสมผสานร่วมกันกับมูเตลู ที่มีคนเชื่อว่าช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆได้ ตามที่แต่ละคนเลือกตั้งไว้บนหน้าจอมือถือ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรักธุรกิจที่เริ่มได้เพียง สอง ปี มียอดทะลุ หนึ่งร้อย ล้านสำเร็จ
และผมขอพาพบกับอีกหนึ่งนักธุรกิจครับที่สามารถนำเรื่องราวของศิลปะบนฝาผนังบ้านไปสู่วอลเปเปอร์มือถือที่เป็นมงคลและสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงงานศิลปะได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและตั้งเป้าหมายหนึ่งร้อยยี่สิบล้านในปีนี้ครับผมขอพาพบกับนักธุรกิจอายุน้อยล้านคนต่อไปครับ doseart ครับ คุณเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับ
และอีกหนึ่งธุรกิจฮะกับแคมเปญจะไปถึงร้อยล้านครับด้วยรูปภาพคุณก็สามารถทำธุรกิจเพื่อให้สามารถไปให้ถึงร้อยล้านได้ต้องเรียนถามครับคุณเพชรตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสามสิบสามปีครับ
สามสิบสามปีทำธุรกิจมาแล้วกี่ปีครับ
ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วครับ
ครับธุรกิจของเรามีชื่อว่า
Dose Art ครับ
Dose Art Dose Art นี่ทำธุรกิจอะไรครับ
จริงๆ Dose Art เป็นธุรกิจขายงานศิลปะครับพูดง่ายๆคือเป็นทำงานศิลปะรอบด้านมีทั้งรูปภาพที่ติดอยู่บนผนังนะฮะมีรูปภาพที่อยู่บนวอลเปเปอร์มือถือแล้วก็มีรูปภาพที่อยู่บนบล็อกเชน
ทำธุรกิจมากี่ปีนะครับ
เจ็ดปีแล้วครับ
ครับปีที่ผ่านมาฮะธุรกิจทำยอดขายเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบล้านครับ Dose Art และ luckydose ครับ
ปีนี้ฮะสองห้าหกหก Dose Art และ luckydose ตั้งใจยอดขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบล้านขายอะไรทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอ้มีทั้งรูปบนผนังเลยครับอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้แล้วก็มีถึงรูปวอลเปเปอร์มือถือที่เป็นวอลเปเปอร์สายมู
ครับ ครับ
แล้วก็มี เอ็น เอฟ ที ครับที่อยู่บนบล็อกเชน
ครับ ครับขอดูทีละอันหน่อยนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
จริงๆแล้วไอ้รูปภาพเนี่ยเขาขายใครความต้องการมันเป็นยังไงอะพี่
อ่ะโอเค งั้น
ไหนไหนคืออันไหนคือไหนครับ
นี่ฮะจริงๆรูปจะมีรูปแบบหลากหลายมากครับสิ่งที่ Dose Art ทำก็คือรวบรวมภาพงานศิลปะเนี่ยจากศิลปินทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมารวมกัน Dose Art ก็คือรวบรวมภาพพวกนี้เข้ามาอยู่เป็นในรูปแบบไฟล์
ครับ
เสร็จแล้วเราสามารถมาสั่งพิมพ์ได้กับขนาดแล้วก็ใส่กรอบตามที่ลูกค้าต้องการได้ให้เหมาะกับบ้านให้เหมาะกับห้องห้องนั่งเล่นใช้รูปแบบไหนห้องนอนใช้รูปแบบไหนที่สำคัญที่สุดพออยู่ในรูปแบบนี้ฮะราคาเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ต้องครับ
อย่างนี้ฮะราคากี่บาทครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทคุ้มไหมอันเนี้ย
โอ้คุ้มแน่นอนฮะ
ครับ Dose Art มีรูปทั้งหมดกี่รูปครับ
โตเป็นหมื่นรูปเลยครับ
และรูปทั้งหมดเนี่ยครับเป็นศิลปินประมาณกี่ท่านครับ
สองร้อยกว่าท่านครับครับ
ข้อดีของมาที่ Dose Art แตกต่างจากไปเดินซื้อตามตลาดยังไงครับ
ง่ายที่สุดคือมาที่นี่ที่เดียวผมมั่นใจว่าทุกคนจะหารูปที่ตัวเองต้องการได้ที่เหมาะกับตัวเองได้ในแบบของตัวเอง
ครับ การที่มีรูป Dose Art เนี่ยครับอยู่ที่ข้างฝาบ้านหรือการที่เรามีรูปสวยๆมีงานศิลปะอยู่ที่ข้างฝาบ้านครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นกับผนังบ้านเราครับ
หนึ่งผมว่างานศิลปะเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบเรื่องฟังก์ชันในการอยู่อาศัยแต่ตอบเรื่องฟังก์ชันทางด้านจิตใจ
ครับ
ผมว่ามันคือความสวยงามเวลาเราเห็นขึ้นมาเวลาเรารู้สึกนึกคิดถึงอารมณ์อะไรที่อยากจะเก็บไว้ในหมู่ในบ้านนั้นเนี่ยผมว่างานศิลปะคือชิ้นส่วนหนึ่งของอารมณ์ที่สามารถเอาไปใส่ในตัวบ้านได้ที่ทำให้บ้านดูมีอารมณ์มีความรู้สึก
ครับ โอ้คุณเพชรครับที่นี่รูปเยอะแยะมากมายเลยครับถ้าเราอยากจะมีรูปไปทำให้บ้านของเราห้องของเราผนังของเราเนี่ยครับแตกต่างแล้วก็สวยขึ้นเนี่ยเขามีหลักการในการเลือกไงครับ
ครับ ผมว่าแบ่งเป็นสองอย่างครับสไตล์แรกคือสไตล์ตัวเอง
สไตล์ตัวเอง
เช่นพี่ก้องไปเที่ยวกับแฟนมาชื่นชอบวิวนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์มากอยากได้ภาพแบบเนี้ยวิวเนี้ยไปติดไว้ที่หัวนอน
ครับ เออ ครับ
อ่าอย่างน้อยได้คิดถึง moment หรือช่วงเวลานั้นๆที่เคยไปเที่ยวแล้วมีความสุขเก็บไว้
ครับ
อย่างที่สองคือสไตล์ของบ้านถ้าบ้านสไตล์มินิมอลหน่อยอยากตกแต่งให้มันน่ารัก
คืออะไรครับ อ๋อ
มุ้งมิ้งมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้สไตล์นี้
ครับ
abstract แบบนี้เข้ากับบ้านได้ง่ายๆในบ้านสไตล์ใหม่
อ๋อนี่คือเลือกรูปให้เข้ากับสไตล์ของบ้าน
ถูกต้องครับ
อ่าอย่างไอ้รูปกลมๆนี่เขาเรียกสไตล์ไหนครับ
abstract ครับอ่า
ฮะ เหมาะกับบ้าน
เหมาะกับบ้านสไตล์มินิมอลเลยครับบ้านแต่งตามสไตล์เกาหลีสไตล์ญี่ปุ่นที่วัยรุ่นนี้สมัยนี้นิยมกัน
ครับ
ใช่ครับ
คาเฟ่ได้โรงแรมได้ห้องได้
คาเฟ่ได้โรงแรมได้
อ่าไอ้ข้างบนคุณเสือดาวนั่นเรียกสไตล์ไหนครับ
คุณเสือดาวนี่ก็จะเป็นมินิมอลเหมือนกันครับอันนี้สไตล์เรียกว่าโบฮีเมียน
ครับ โบฮีเมียน
เหมาะกับสไตล์ tropical นิดหน่อย
เออ
บ้านที่มีสีสันนิดนึง
ครับ
ครับ
และรูปเอ้ยอันนั้นอะไรรูปควันเหรอครับ
อันนี้ abstract ใช่ครับ
ครับ abstract คืออะไรครับ
abstract คือภาพนามธรรมครับที่ไม่ได้สามารถบอกได้หรือตอบได้ว่านี่คือรูปร่างอะไรแต่จะทิ้งพื้นที่ของจินตนาการเนี่ยไว้ให้ผู้ชมหรือคนดู
ครับ อ๋อทิ้งพื้นที่อันนี้คือเลือกตามแบบบ้าน
ได้จินตนาการ ถูกต้องครับ
ครับอ่ะรูปรูปป่ารูปป่า
รูปปลานี่ชัดเจนมากครับเออเป็นภาพมงคลนะก็เป็นหนึ่งในหมวดหมู่ที่ฮิตที่สุดหมวดหนึ่งของของ
ฮะ ครับ
Dose Art ของเรา
เออ
ก็คือนอกจากความสวยงามในทางด้านศิลปะแล้วฮะปลาที่ว่ายวนเนี่ยปลานี่คือสัญลักษณ์ของเงิน
ครับ
ใช่ไหมครับในในความเชื่อของคนไทยจีนดั้งเดิมอันนี้เปรียบเสมือนพระจันทร์ใช่ไหมครับปลาที่ว่ายวนเป็นวงกลมเนี่ยทำให้เงินไหลเวียนเข้าบ้านเป็นวงกลมไม่ไหลออกไปไหน
ครับ ครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้อันนี้เป็นภาพแฟชั่น portrait ครับเป็น
ครับ
art เลยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบงาน สไตล์ photo อยู่ใน category ที่เป็นแฟชั่นนิดหน่อย
ครับ
ครับแล้วก็จริงๆสองภาพนี้ครับเป็นคอลเลกชันที่พูดถึงเรื่อง แอล จี บี ที ด้วย
อย่างเงี้ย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 เรียกอะไรครับ
อันนี้คือหนึ่งในภาพที่เราทำกับคอลเลกชัน เอ็น เอฟ ที ครับ
ครับ
อันนี้คอลเลกชันที่ชื่อว่า แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง
ครับ
ของศิลปินที่ซันเตอร์
เออ
คอลเลกชันนี้เนี่ยเราทำเราทำมา แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ รูป
ครับ
เกิดมาจากการที่เราเอาทุกๆช่วงชั่วโมงเนี่ยปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน
ครับ
เอา สามร้อยหกสิบห้า มาคูณกับ ยี่สิบสี่ กลายเป็น แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง
ครับ ใหญ่ที่สุด รูปใหญ่สุดที่ Dose Art ทำได้ใหญ่แค่ไหนครับ
ถ้าใหญ่ที่สุดที่ทำได้ถึง สาม เมตรเลยครับ แต่ว่ารูปรูปใหญ่ที่เรานิยมกันมากกว่าจะอยู่ที่ไซส์ประมาณนี้ครับ
สามเมตร ครับ
เก้าสิบคูณเมตรแปดสิบ
เก้าสิบคูณเมตรแปดสิบ
ถามว่าทำไมต้องเป็น เก้าสิบคูณเมตรแปดสิบ
ครับ
เนื่องจากเป็นภาพเดียวเอาไปติดหัวเตียงจบ
ครับ
หลังโซฟาจบ
ครับ
หลังโต๊ะกินข้าวจบ
ฮะ
ไม่ต้องเลือกเยอะสำหรับคนที่อาจจะไม่มั่นใจว่าจะเอาภาพหลายๆภาพมาวางกันแล้วเข้ากันไหม ภาพนี้ภาพเดียววางแล้วเปลี่ยนห้องทั้งห้องได้เลย
อ๋อ อันนี้กี่บาทครับ
เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ
เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
รูปเดียวจบเลยฮะ
รูปเดียวจบเลย ความฝันเคยเห็นใน magazine น่ะที่บอกว่ามีหลายๆรูปมารวมกันเนี่ย ให้ปรึกษาได้ไหมว่าต้องมีกี่รูปแล้ววางกันยังไงครับ
อ่าแน่นอนเลยครับ จริงๆ ทักมาที่ ไลน์ หรือ Facebook ของ Dose Art เนี่ยครับเราจะมีแอดมินที่คอยตอบเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยแนะนำได้ว่าบ้านแบบนี้สไตล์ของคุณเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ เออ
ภาพแบบไหนที่เหมาะกับบ้านบ้างหรือเหมาะกับตัวของคุณบ้าง
ฮะ เอามาเรียงกันช่วยเรียงไหม
ถูกต้องครับ
ครับ อันนี้คือติดผนังไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Dose Art และ luckydose ก้าวกระโดดก็คือว่าไม่อยู่ข้างฝาแล้ว ไปอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อยู่บนหน้าจอมือถือครับ
อยู่บนหน้าจอมือถือ ไปไปดูกันครับ
ได้ครับ
จากรูปสวยๆบนผนังแล้ว ตอนนี้เรามีอะไรให้อยู่ในหน้าพักจอมือถือหรือว่าวอลเปเปอร์มือถือของเราบ้างครับ
โอเคครับจริงๆ Lucky Dose เนี่ยเรามีภาพมงคลหรือว่าภาพองค์เทพมงคลเนี่ยอยู่มากกว่า สามร้อย แบบ
ครับ
มีผมแบ่งง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับออกแบ่งเป็น สาม จักรวาล จักรวาลฮินดูใช่ไหมครับ จักรวาลไทย แล้วก็จักรวาลจีนอ่ะเรามาดูที่จักรวาลไทยก่อน
ครับ
จักรวาลไทยจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือสยามครับ
ครับ
ลองเดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างใน ปางนี้นะฮะเป็นปางที่จัดทำขึ้นมาเพื่อวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงราย
ครับ
ครับแบ่งออกมาเป็นสองปางก็คือปางอรุณเทพอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นหน้าองค์เทพ
ครับ
สวยสดงดงามอย่างนี้เลยนะฮะ
อืม
อีกปางหนึ่งก็คือปางยักษาราตรีที่เป็นปางหน้ายักษ์
ครับ
ครับคอนเซปต์ของคอลเลกชันนี้เราออกแบบมาให้คุ้มครองทั้งกลางวันและกลางคืนอาองค์เทพอรุณจะดูแลในเวลากลางวันและปางยักษาราตรีจะดูแลในเวลากลางคืนสิ่งที่เราแนะนำให้ใช้เนี่ยคือใช้ในภาพพักหน้าจออันหนึ่งแล้วก็ใช้ในหน้าจอล็อกอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ อ่าท้าวเวสสุวรรณแล้วไปไหนต่อครับ
จักรวาลฮินดูครับ
ครับ
อ่าองค์พระพิฆเนศดักดูเศษผมเชื่อว่าเป็นองค์เทพที่หลายๆท่านทั้งคนไทยหรือคนต่างชาตินะให้การนับถือมากๆนะทั้งเรื่องความสุข
ครับ
ความร่ำรวยโชคลาภต่างๆรวมถึงคนที่ทำงานในด้านศิลปะเนี่ย
ครับ อ่า
องค์พระพิฆเนศเป็นองค์ที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ
ครับ
สิ่งที่สำคัญของคอลเลกชันนี้นะครับนอกเหนือจากองค์พระพิฆเนศที่สวยแล้วยังมีองค์พญานาคที่คอยคุ้มครองด้วยสิ่งมงคลที่จะเลือกบนมือขององค์พระพิฆเนศครับทุกคนสามารถเลือกได้เอง
ครับ
อย่างที่เห็นนะครับมีกระดิ่งมีธนูดอกไม้มีมะนาวมีชมพู่เนี่ยไปจนถึงงูแต่ละของมงคลก็จะมีความหมายแต่ละแบบที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
จริงๆแต่ละคอลเลกชันมีหลายแบบไม่เหมือนกันครับอย่างในคอลเลกชันนี้นะฮะสามารถเลือกของบนมือได้ใช่ไหมครับรวมถึงสีขององค์องค์พญานาคเนี่ยครับก็จะเปลี่ยนไปตามวันเกิดด้วยรวมถึงชื่อนามสกุลที่จะไปผูกอยู่กับองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่
ครับ หมายถึงว่ารูปหน้าพักจอมือถือสวยๆเนี่ยใส่ชื่อเราลงไปในนั้นได้
ถูกต้องครับ
อ่ะมีพระพิฆเนศแล้วสายฮินดูแล้วไปสายไหนต่อครับ
ครับ อ๋อมีเกจิครับเรามีคอลเลกชันยัน
ครับ ครับ
สักยันกับอาจารย์หนู
เออ
อ่าซึ่งเรานำเอายันที่เรียกว่าคนให้ความเคารพนับถือมากที่สุดเลยเนี่ยของอาจารย์หนูกันภัยมาอยู่ในรูปแบบวอลเปเปอร์ใครอยากได้ยันไม่อยากเจ็บไม่อยากไปสักข้างหลัง
ครับ ครับ
สามารถมาเลือกรูปแบบนี้
ครับ
บนหน้าจอมือถือได้ ปีหน้าที่เราจะขยายไปครับคือเราเชื่อว่าเรื่องศาสตร์ของความเชื่อเนี่ยไม่ได้มีแค่ในไทยอย่างเดียว
ครับ
แต่ยังมีถึงต่างชาติด้วย
ครับ
เราจึงนำสิ่งที่เรียกว่าอักษรรูน
ครับ
เข้ามาทำเป็นคอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดใหม่เลยฮะ
ครับ
ล่าสุดในยันของไทยเนี่ยเราใช้อักษรขอมใช่ไหมครับรูนเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับยันของไทยแต่เป็นยันของฝั่งยุโรป
ครับ ครับ
นี่คืออักษรที่หมายถึงเทพเจ้าของฝั่งกรีกโรมันเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละองค์เทพเจ้าแต่ละอักษรที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็สามารถเอามาใช้เพื่อเป็นมงคลสิริมงคลให้กับตัวเองได้
ครับ ทาง Dose Art ไปตรงไหนได้อีกครับ
เอ็น เอฟ ที ครับ
เอ็น เอฟ ที คืออะไรครับ
เอ็น เอฟ ที คืองานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่บนบล็อกเชน
ครับ
ก็คือเทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยกันกับคริปโตอะไรเงี้ยครับแต่คนละอย่างกับคริปโตเคอเรนซีที่เป็นเหรียญนะฮะ
ครับ
อันนี้คือภาพงานศิลปะที่เอาไปอยู่ในบล็อกเชนในรูปแบบอีกอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกัน
ก็เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล
สินทรัพย์ดิจิตอลใช่เป็นสินทรัพย์ดิจิตอล
ครับ จริงหรือไม่ครับหลายคนเขาอาจจะบอกว่างานศิลปะหรือรูปแบบศิลปะเนี่ยมันเก็บไว้เฉพาะคนที่มีทุนเยอะๆเท่านั้นคนที่เป็นเศรษฐีเท่านั้นอันนี้จริงหรือไม่อย่างไรครับ
อืม เพราะว่าตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาที่ Dose Art ทำ luckydose ขึ้นมาเนี่ยฮะมันเปลี่ยนภาพคิดนี้ไปแล้วฮะผมว่านอกจากความเชื่อที่เราเห็นว่าเป็นวอลเปเปอร์สายมูเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆมันคืองานศิลปะอีกชิ้นหนึ่งนะฮะผมว่างานศิลปะหรือความเชื่อต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่หลอมรวมกันมาตั้งนานอยู่แล้วในประเทศเราเนี่ยก็เห็นชัดเจนมากว่าพี่ก้องไปที่บ้านไหนก็ต้องมีภาพมงคลแปะอยู่มีภาพพระอาจารย์ที่ตัวเองนับถืออยู่เราแค่เปลี่ยนรูปแบบ จากผนังมาอยู่ในหน้าจอมือถือให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้ครับครับ
สิ่งที่สร้างกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีที่สุด คือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเราภาคภูมิใจ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจภาพร้อยล้านกันไปแล้ว ช่วงนี้คุณก้องจะพาไปพูดคุยกับเรื่องราวชีวิตข้างหลังภาพของคุณเพชรกันบ้าง ว่าอะไรที่ทำให้นักการเงินคนนี้ มาเดินเข้าสู่ธุรกิจศิลปะได้ไปชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสำคัญของอายุน้อยร้อยล้านครับ ช่วงนี้เรามีเพื่อบอกว่าทุกๆคนสามารถเป็นนักธุรกิจ และไปสู่ฝั่งฝันได้ ถ้าคุณมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับรูปภาพ และไปในทุกช่องทาง สามารถสร้างยอดขายเป็นร้อยล้านเนี่ย จุดเริ่มต้นเป็นยังไง เรียนแบบไหน ครอบครัวผูกพันกับศิลปะมากน้อยเพียงใดครับ จุดเริ่มต้นของคุณเพชรคืออะไรครับ
โอ้ จริงๆชีวิตแทบไม่มีอะไรเกี่ยวพันกับงานศิลปะมาก่อนเลยฮะ <laughs> เริ่มต้นจากความชอบล้วนๆเลยครับจริงๆก็คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อก็เป็นทนายความคุณแม่เป็นพนักงานบริษัทธรรมดาครับแล้วผมก็จบการศึกษาก็คือเศรษฐศาสตร์การเงินที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะฮะหรือ
ครับ
เอ แบค ครับ
การเงินกับโลกศิลปะเนี่ยมันเหมือนกับสมองคนละด้านเลยนะครับ เหตุผลใดถึงเลือกการเรียนของด้านการเงินครับ
จริงๆก็ก็ผมว่าเป็นความฝันเหมือนเหมือนเด็กทั่วๆไปนะฮะผมก็อาจจะเป็นคนที่เติบโตมาในบ้านชนชั้นกลางทั่วไปเราก็อยากมีชีวิตที่สบายขึ้นนะฮะอยากอยากมีเงินเพิ่มมากขึ้นเรารู้สึกว่าเอ้ยการเงินเนี่ยน่าจะเป็นการศึกษาที่เราหาช่องทางในการเติบโตทางการเงินได้
หลังจากเรียนจบเราตั้งเป้าจะเอาตัวเองไว้ตรงไหนเพื่อไปสู่ความรวยที่เราอยากได้ครับ
เรียนจบสายการเงินมาก็ไปทำงานบริษัทการเงินครับ
ครับ
ทำบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินทำเกี่ยวกับพวกการเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นที่ปรึกษาการเงินในการหาเงินกู้หรือว่าการ joint venture ก็คือการควบรวมบริษัท
กลับมาทำงานการเงินกี่ปีครับ
สามปีครับ
ครับ ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับ Dose Art ครับ แล้วทำไงต่อครับ
ใช่ครับ พอจบจากการทำงานเป็นพนักงานประจำครับอยู่ที่บริษัทที่ปรึกษาทางการเงินแห่งหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ไปเปิดบริษัททำเฟอร์นิเจอร์ครับเห็นโอกาสแล้วกันครับเห็นช่องทางเราเห็นว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์หลายรูปแบบมากๆแต่มีเฟอร์นิเจอร์รูปแบบหนึ่งที่ที่สมัยนั้นได้รับความนิยมสูงมากคือเฟอร์นิเจอร์หลุย
ครับ
ครับมูลค่าค่อนข้างสูงมากๆเลยแล้วเราก็เห็นว่าเออมันมีช่องทางการตลาดที่เราสามารถขยับขยายไปทำตรงนั้นได้
ครับ work ไหม
work อยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วพอตลาดจีนเริ่มเข้ามาเริ่มมีแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆเข้ามาเล่นค่อนข้างเยอะหรือแบรนด์เล็กๆที่ขยายตัวมากเราก็รู้สึกว่าโอ้มัน มันเติบโตไปยากเนาะเราก็เลยอยากจะหาสินค้าใหม่เข้ามาเข้ามาพัฒนาตลาดของเรา
ครับ จากความสามารถนี้ในการเห็นว่าเฟอร์นิเจอร์ไปไม่ได้แล้ว เราเปลี่ยนมาทำอะไรต่อครับ
ทำรูปภาพงานศิลปะครับก็จริงๆต่อยอดจากของเดิมครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราทำกับโครงการอสังหาใช่ไหมครับทำกับโรงแรมหรือว่าคาเฟ่ร้านอาหารทั่วไปเราก็ยังจะพอมีลูกค้ากลุ่มเดิมอยู่ที่ใช้ของตกแต่งบ้านเหมือนกันเราก็เลยเห็นว่าเฮ้ยภาพงานศิลปะเนี่ยมันมีหลายภาพมากมันมีศิลปินคนไทยที่มีความสามารถสูงมากหรือว่าต่างชาติเองก็ตามนะฮะที่บ้านเราในตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวเลือกแบบนั้นขายอยู่ในตลาด
ครับ
เราก็รู้สึกว่าอยากจะนำภาพงานศิลปะพวกนี้มันอยู่ในรูปแบบที่คนทั่วไปสามารถซื้อได้ง่ายตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะเอาภาพที่เป็นเป็น paint จริงมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับแต่เรารู้สึกว่าเอามาเนี่ยเริ่มต้นราคาแบบ ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น คนทั่วไปจะสามารถจับต้องได้ไหมมันก็อาจจะยากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนใหม่ล่ะบางคนอาจจะยังไม่ได้ต้องการภาพที่มันเป็นภาพเพ้นจริงขนาดนั้นแต่ได้แค่ภาพสวยๆ หรือความทรงจำดีๆไปติดอยู่ในบ้านเราสามารถเอาไปปริ้นได้ไหมเราสามารถเอาไปใส่กรอบได้ไหมอยู่ในรูปแบบที่คนสามารถจัดเลือกได้ในเว็บไซต์รู้เลยว่าเอ้ยห้องฉันเป็นสีชมพูต้องอยากได้ภาพสไตล์นี้เป็นภาพดอกไม้แบบนี้เข้าไปติดตั้งในห้องในราคาที่เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเนี่ยพอผมคิดตรงนั้นปุ๊บเฮ้ยมันมีโอกาสมันสามารถทำได้ เราก็เลยเข้าไปเริ่มตรงนั้นครับ
ครับ คิดได้ว่าสามารถทำรูปไปสู่ผู้คนในราคาที่จับต้องได้ตอนนั้นคิดว่าจะขายในช่องทางใดครับ
ถูกต้องครับ ตอนเริ่มแรกด้วยความที่ไม่มีทุนนะฮะเรียกว่าเจ็บตัวจากเฟอร์นิเจอร์มานิดนึงใช่ไหมครับก็เลยเริ่มจากการทำออนไลน์ก่อนครับเปิดเพจ
ครับ
Facebook ทำเว็บไซต์ง่ายๆเลยครับจากที่ตัวเองไม่ค่อยมีความรู้อะไรก็เริ่มกอมแปมกอมแกมทำขึ้นมาเองแล้วก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีเลยฮะในช่วงแรกแต่ว่าถามว่าดีขนาดที่จะโอ้โหร่ำรวยเลยไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็ค่อนข้าง
อืม
struggle นิดนึงเหมือนกันหนึ่งว่าเจออุปสรรคค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะคนชอบงานศิลปะแบบไหน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วพอนึกภาพออกไหมฮะว่าคนจะซื้อภาพไปตกแต่งบ้านเนี่ยนอกจากภาพพระ ภาพครอบครัวแล้วภาพงานศิลปะต้องเป็นแบบไหนมันถึงจะเข้าถึงคนบ้านทุกคนทั่วไปได้
ใช่ ไม่รู้ว่า abstract คืออะไร
ใช่ไหมครับ
เออ
โอ้ abstract คืออะไรภาพวิวแบบไหนแล้วมันจะสวยทำไมคนอยากจะเอาภาพภูเขาแบบนี้ไปอยู่ในบ้านทำไมคนจะเอาภาพดอกนี้ไปอยู่ในบ้านอันนี้เป็นความยากช่วงแรกๆในการทำธุรกิจมากๆเลย
ครับ แล้วเราต้องอดทนกับอะไร เราต้องรอคอยกับสิ่งใดครับ
จริงๆผมว่าสิ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือความเข้าใจกับลูกค้าในช่วงแรกเนี่ยแทนที่เราจะไปวิ่งวิ่งหาแต่งานเพิ่มมาอย่างเดียวเรามาโฟกัสกับลูกค้าว่าจริงๆแล้วลูกค้าเขาต้องการอะไรในการตกแต่งบ้านกันแน่ลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้บางคนอาจจะไม่สนใจมากนะว่าศิลปินคนนี้ต้องเป็นชื่อแบบไหนต้องมีเทคนิคอะไรที่มันล้ำเลิศแต่มันคือภาพที่เขามองแล้วเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกว่าอยากเอามาอยู่ในบ้านเราพอเราเริ่มจับทรงได้ว่าอ๋อภาพต่างๆเนี่ยมันมีเทรนด์ของมันอยู่นะมันมีสไตล์ของมันอยู่มันมีหมวดของมันอยู่มันมีภาพมงคลมันมีภาพวิวมันมีภาพ abstract ในหลายรูปแบบโทนประมาณไหนที่เข้ากับบ้านได้หลายรูปแบบ
ครับ
เราก็จะเลือกเราเราเริ่มจะพอมองออกจากธุรกิจที่เราทำมา
จากภาพอันนั้น แต่ทราบมาว่าจุดก้าวกระโดด มันคือสิ่งหนึ่งที่คุณเพชรไปเจอมา คือไม่ใช่ข้างฝาของทุกบ้านที่มันอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับ จริงๆมันเริ่มจากตอนที่ มีช่วงประมาณสองปีที่แล้วได้มั้งครับที่ผมทำมือถือหายไม่เคยคิดถึงความสำคัญของมือถือขนาดนั้นมาก่อนนะเพราะว่าผมเองอาจจะอยู่ในยุคที่มือถือมันไม่ได้เป็นแบบนี้มาแล้วใช่ไหมตอนเกิดมาเราผมยังใช้ พี ซี ที อยู่เลยตอนเด็กๆ <laughs> ซึ่งตอนนี้พอเป็นสมาร์ทโฟนเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราผูกพันกับมันแหละแต่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆตอนที่มันหายไปจริงๆ
อืม
รู้สึกมันต้องซื้อเลยเนาะ
อืม
มันเราอยู่ห่างจากมันสามชั่วโมงนี่เรารู้สึกเหมือนเรา ใช้ชีวิตลำบาก เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นงานศิลปะที่เรามีอยู่ในตอนนั้นเนี่ยถ้ามันมาอยู่ในสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างมือถือเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้าง ผมว่าขายภาพเนี่ยจริงๆภาพมันเยอะมาก ต้องบอกว่าภาพใน Google ในโซเชียลมีเดียต่างๆเราสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีได้เลยทันทีถูกไหมฮะไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์เราเลยด้วยซ้ำแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเนี่ยคือเทคโนโลยี
อืม ครับ
ในจังหวะที่เราเริ่มทำ luckydose เนี่ยครับเรามีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอันหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือเรียกว่า personalization คือการทำออกแบบเฉพาะบุคคล พี่ก้องดาวสามารถมีรูปมังกรที่ดาวน์โหลดจาก Google ได้ แต่รูปมังกรนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เป็นสีที่มงคลกับพี่ก้อง อาจจะไม่ใช่มังกรที่เหมาะกับวันเดือนปีเกิดของพี่ก้อง สิ่งที่ luckydose ทำคือทำสิ่งนี้ฮะเราภาพงานศิลปะที่เรามีอยู่แล้ว เรามีความเชี่ยวชาญในการออกแบบให้มันสวยงาม คงคุณค่าทุกอย่างของงานศิลปะ ประสานเข้าไปกับความเชื่อความมงคลใช่ไหมครับ ที่มีอยู่กับบ้านเรามาเป็นระยะเวลานาน แล้วใส่เทคโนโลยีพวกนี้ลงไป
ครับ
ภาพมังกรนั้นจะเป็นภาพมังกรที่มีสีมงคลกับพี่ก้อง อาจจะมีเลขมงคลไปตรงนั้น มีชื่อวันเดือนปีเกิด มีนามสกุลของพี่ก้องอยู่ในภาพทำให้ภาพมังกรนั้นนะเป็นภาพของพี่ก้องคนเดียว
ครับ
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
สิ่งนี้ทำให้ Dose Art นี่ก้าวกระโดดไหมครับ
ถูกต้องครับก้าวกระโดดมากๆในในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี้ครับ
ครับ ช่วยบอกคุณผู้ชมของเราคนรุ่นใหม่นะครับว่าศิลปะสามารถไปทุกที่แล้วถ้าเราตั้งใจมากพอเหมือนที่คุณเพชรทำเนี่ยเราสามารถที่จะทำธุรกิจและเติบโตเหมือนของคุณเพชรได้
อืม เป็นกำลังใจแล้วกันครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้เห็นว่างานศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยครับ จากที่คนเคยคิดว่าศิลปินต้องยากไส้แห้งอะไรเงี้ยครับ ผมว่ามันหมดของยุคนั้นไปเรียบร้อยแล้ว ยุคนี้แหละศิลปินจะเป็นบุคคลเป็นอาชีพที่ร่ำรวย ได้ไม่แพ้กับอาชีพอื่นๆแน่นอน แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมว่ามันมีหลายแพลตฟอร์มอย่างที่ doseart ทำให้เห็นเป็นเบื้องต้นนะครับ อย่างน้อยก็ยังมีถือว่าเป็นโอกาสแล้วกัน เป็นโอกาสที่อาจจะมีธุรกิจอื่นที่ต่อยอดได้ ศิลปินเองสามารถพัฒนาไปอยู่ในรูปแบบอื่นๆได้มากกว่านี้อีก แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีกำลังใจในการทำงานศิลปะต่อไปครับ
ครับและในปีนี้ฮะที่ luckydose Dose Art ตั้งเป้าไว้ที่ยอดขายหนึ่งร้อยยี่สิบล้านขอให้ Dose Art และคุณเพชรขอกำลังใจจากพวกเราหน่อยว่าจะสามารถไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านได้จริงในปีสองห้าหกหกนี้ครับ
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ doseart สามารถให้กับกับทุกๆคนได้นะก็คืองานศิลปะเนี่ยแหละครับ ทีนี้ ไม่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 ทราบว่าคุณจะชอบงานศิลปะในรูปแบบไหน อยากจะได้ภาพไปตกแต่งห้อง อยากจะได้ภาพไปอยู่หลังห้องนั่งเล่น หรืออยากจะได้ภาพอยู่บนหน้าจอมือถือ หรืออยากจะเก็บ เอ็น เอฟ ที เป็นสินทรัพย์ดิจิทัล หวังว่า doseart จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณเริ่มต้นเก็บงานศิลปะชิ้นแรกของตัวเองครับ
ครับอะไรก็แล้วแต่ฮะขอเป็นกำลังใจให้ Dose Art และขอให้คุณเพชรและ Dose Art เป็นอายุน้อยล้านคนต่อไปในปีสองห้าหกหกนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
บนเส้นทางของความสำเร็จทุกคนต่างต้องอาศัยความพยายามและการต่อสู้เสมอ ต่อยอดจากสิ่งที่คิดให้เป็นกล้าที่จะลงมือให้ไวเก็บทุกความผิดพลาดมาเรียนรู้ให้กลายเป็นบันไดเพื่อเสริมสร้างกำลังให้ก้าวได้ต่อไป นึกถึงภาพความสำเร็จที่คุณฝันไว้ ไม่ยอมแพ้ที่จะกัดฟันสู้ต่อไปเพียงเท่านี้เส้นชัยของความสำเร็จก็จะรอต้อนรับคุณอยู่อย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้านจะไปให้ถึงร้อยล้าน ธนบดีทองคำ การทำธุรกิจควรทำให้สนุก และมีการฝึกความคิดสร้างสรรค์ ริชาร์ด แบรนสัน
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ และก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ